กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ วันเด็กนะฮะ <laughs> วันนี้วันเด็กนะครับก็ เอ่อเผื่อใครสนใจพระนะฮะเป็นสำหรับเป็นของสำหรับเด็กโตนะฮะ <laughs> เอ่อยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมนะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเม้นได้นะครับผม แล้วก็จริงๆไม่มีอะไรเลย แค่ เอ่อ วันพอดีมีพระเข้ามานะครับ แล้วก็มีคนถามว่า เอ่อยังเช่าอยู่เหรอ ก็ยังเช่าอยู่เรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่มีของมาส่งทุกวันนะครับ ตอนนี้ <laughs> เอ่อขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไร อันนั้นเรื่องเรื่องรองนะพี่ อ่ะ มา ก็อย่างที่บอกนะว่าจะมี ยี่สิบแปด พระองค์เข้ามานะครับ วันนี้ก็มี ยี่สิบแปด พระองค์เข้ามาก่อน สี่ องค์นะ พวกเนื้อเงินลงยานี่ยังมาไม่ถึงนะครับ น่าจะ น่าจะมาวัน วันนี้ตอนบ่ายๆมั้ง ไงเดี๋ยวทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็เอาของใหม่ไปก่อน มีมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า องค์นะ วันนี้ ห้า องค์นะครับ โอเค ไป ชึบชึบ นี่มาที่เหรียญยอดรวยๆนะครับ นี่ออกธรรมอุทยานนะครับ ยอดรวยๆก็คือเป็นเหรียญยืนรุ่น อุ้ย เหรียญยืนรุ่น สามไหม จริงๆถ้าออกวัดธรรมอุทยานก็จะเป็นเหรียญยืนรุ่นสองนะครับ แต่ถ้านับเหรียญยืนทั้งหมดที่มีมาก็น่าจะเป็นรุ่นที่สามนะครับ โอเค ไป นี่ องค์นี้เป็นทองแดงนะครับ ทองแดง เอ่อ ทองแดงรุ้งไหม อ๋อ ทองแดงเฉยๆ โอเค แต่ว่ามีติดรุ้งนิดๆนะครับ ก็จะมีรุ้งออกม่วงๆเขียวๆนิดหน่อยนะ อย่างที่บอกเลยว่าตอนนี้ก็ขาดเหรียญยืนนะ แล้วก็เหรียญยืนรุ่นแรกนี่ยังหาไม่ได้เลยตอนนี้นะ ยังหาแบบที่สวยๆราคาแบบเบาๆยังไม่เจอ ห้าห้าเก้าศูนย์นะองค์นี้ นี่ อ่ะ นี่เหรียญยอดรวยๆนะครับ ทองแดงนะ ตอนนี้ก็เปิดไว้ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ ก็ลองดูเผื่อใครชอบนะครับ สำหรับเหรียญยอดรวยๆ จมูกสวย พร้อมกล่องเดิมนะ ชึบ นี่ มาหนึ่งองค์ ตอนนี้ก็คือไม่มีที่วางแล้ว นี่คือซ้อนกันหมดแล้ว ไม่รู้ว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนแล้วตอนนี้ <laughs> แล้วก็มี ยี่สิบแปด พระองค์นะครับ พระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ เป็น มีทองแดงมาสององค์ แต่ว่าเป็นซีลเดิมนะครับ ซีลเดิมก็คือลุ้นเลขโค้ดนะ เลขโค้ดจะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ซีลเดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปลุ้นเลขโค้ดเองได้เลยว่าเลขโค้ดอะไรนะ ด้านหลังนี้ อืม แล้วก็ผิวเดิม ผิวสวยนะครับ ซีลเดิมนี่น่าจะหายากละ ส่วนใหญ่จะแกะกันเกือบหมดแล้วแหละตอนนี้ นะครับ นะ เผื่อใครแบบสายลุ้นว่าดวงดีเลขสวย หรือเอาไปลุ้น เอ่อ หวยเอาเองนะครับ <laughs> เป็นทองแดงซีลเดิมนะครับ ราคาตอนนี้ก็ถ้าซีลเดิมนะ ซีลเดิมจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะ ถ้าซีลเดิม ชึบ ไป ฝาบาท โอ้โห ฝาบาทสวยมาก ดูพี่เอ๋ย คมกริบ คมกริบ โอ้ย สวย เลขสามสามหนึ่งนะครับ เลขสามหลักด้วย เลข อื้อหือ เกือบ เกือบตองสามอยู่นะ ฝาบาทสวยมากนะครับ องค์นี้ เดี๋ยวดูก่อน โอเค สวย จมูกสวย นี่ ให้ดูห่วง ให้ดูห่วง อ่ะ นี่ ยันเยิน ครบ สวย คมกริบ นะฮะ ฝาบาทองค์นี้ก็เลขสามหลักก็จะแพงหน่อย ตอนนี้เปิดไว้อยู่ ห้าพัน นะครับ องค์นี้ ชึบ นี่ สวยกิ๊บ ยี่สิบแปด พระองค์ นะครับ แล้วก็ต่อไป นี่ มาในกล่องกำมะหยี่นะครับ เอ่อ เป็นเนื้อ รู้สึกจะเป็นเนื้อชนวนหน้ากากทองทิพย์นะครับ องค์นี้ โอ้ เนื้อชนวนสวยนะ นี่ เลขหนึ่งหกศูนย์เก้านะครับ มาดูความสวยงาม อันนี้เป็นหน้ากากทองทิพย์นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อชนวนนะ ก็สร้างน้อยหน่อย ผิวสวย อืม แล้วก็ด้านหลัง นี่นะ หนึ่งหกศูนย์เก้า นะครับ องค์นี้ก็อยู่ ก็แพงอยู่นะลูกพี่ <laughs> องค์นี้ก็แพงอยู่นะฮะ ใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ ยี่สิบแปด พระองค์ถูกๆไม่มีแล้วลูกพี่ ถูกๆนี่หมด เพราะว่าตอนนี้ราคาไล่ขึ้นหมดแล้วตอนนี้นะครับ ยี่สิบแปด พระองค์ ทองแดงเนี่ยถูกสุดละ นะตอนนี้นะ แล้วก็ใครอยากได้ถูกๆ เอาวันนี้วันเด็กเอาไป เอาวันนี้วันเด็ก เผื่อให้เด็กเด็กใส่นะลูกพี่ นี่ เผื่อให้เด็กใส่เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เม็ดยานะครับ อันนี้วันนี้เอาแปดร้อยนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์เม็ดยา แล้วก็เลื่อนสมณศักดิ์เสมาจมูกแตะ วันนี้เอา หนึ่งพัน นะครับ นี่นะ จมูกแตะเอา หนึ่งพัน ถ้วนนะลูกพี่ แล้วก็จริงๆองค์นี้ก็เล็กนะ สำหรับเด็กเหมือนกัน แต่ว่าราคาจะสูงนะสิ เพราะว่ามี เอ่อ บรรจุผงปิดตาจินดามณีด้วย เนี่ย ใต้ฐานอ่ะ อืม แต่เล็กๆ เหมาะสำหรับผู้หญิงก็ได้ เด็กก็ได้จริงนะ องค์นี้อยู่เอา เอา สามพันห้าร้อย ลูกพี่ ด่วนเลย เอาวันเด็กแล้วกัน ไป แล้วก็องค์นี้ เอา หนึ่งพัน ถ้วนนะครับ สำหรับเหรียญสแตมป์ไม่ตัดปีกทอง น่าจะทองฝาบาทนะ อืม นี่ เหรียญสแตมป์ไม่ตัดปีกนะครับ เอา หนึ่งพัน ถ้วน ส่องให้แล้ว เช็คแล้ว แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลูกพี่ แล้วมีองค์ไหนแบ่งอีกได้อีก อืม แบ่งได้อีก แบ่งได้อีก อ๋อ แบ่งได้อีกจริงๆก็เป็นวัดธาตุประทับอ่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยแพงนะ แต่ว่าสีสวยอะสิ เอาองค์สีไม่สวยอะ แบ่งได้องค์หนึ่ง อ่า องค์นี้แล้วกัน อ่า เผื่อใครแบบอยากเก็บพระเก่าปีลึกนะครับ อ่ะ อันนี้เอา สองพันห้าร้อย แล้วกันองค์นี้ ไม่มีเลขโค้ดนะครับผม แบ่งแบ่งได้หนึ่งองค์ไปเผื่อ เผื่อใครอยากลองเก็บวัดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพระเก่า อ่ะหมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว นอกนั้นก็ ยัง เอ่อเป็นรุ่นเดิมๆอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีมาอีกนะฮะ อย่างที่บอกมันมีมีของมาส่งทุกวันนะลูบี้ช่วงเนี้ย นะครับ อืม เขาเรียกว่า เอ่อมีคนถามว่ายังขายได้อยู่เหรอก็ไม่รู้เหมือนกันลูบี้ ขายได้ไม่ได้ไม่รู้ก็เช่ามาเรื่อยๆลูบี้ อืม <laughs> เช่ามาเรื่อยๆวันนี้นะถ้าผมปล่อยขาดทุนทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเลยนะแบบปล่อยแบบรวดเร็วนะฟึบ ก็ถือว่าหลวงปู่ให้กำไรมาอยู่ดีนึกออกไหม วันนั้นก็ หลวงปู่ก็ก็นั่นแหละก็เก็บไปเรื่อยๆลูกพี่ ขึ้นลงมันเป็นเรื่องของไอ้นี่นะฮะยิ่งราคานิ่งๆผมยิ่งชอบเพราะว่า ผมปล่อยไปไปเช่ากลับมาราคามันก็ราคาเดิมนึกออกไหมฮะ เออเวลาขายเวลาซื้อก็ยังราคาเดิมอย่างเงี้ยก็ ชอบนะ <laughs> ดีกว่าราคาดีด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 ขึ้นอีกนะ โอเคไปละ เมาส์มอยวันเด็กนะครับผมนะ ยังไงก็ฝากดูด้วยนะฮะวันเด็ก เอ่ออันนี้เป็นของเด็กเด็กโตนิดนึงนะลูกพี่ <laughs> ใครอยากเช่าองค์ไหนก็ทักว่าได้เลยนะครับขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ